อะไรอีป้อก็เติงหาเปื้อนอีป้อบ่ให้ประเดี๋ยวนะ
เปิ้นนี่ป้อจื้อหยัง
ไอ้ปานแค่
ปานแค่อีป้อก็เตอหามันป้ออย่ามาไปแอวหามัน
อืม ก็ไปไปแอวมันได้ยังมันตายไปแล้วนะ
ก็มันตายแล้วอะไรเนี่ยได้ปลามันอ่ะ
อีป้อว่าอย่าไปลงขอนไปถามมันมาได้
ลงขอน
อืม
ที่ไหนพ่อ
ก็ที่เจ้าป้อดังๆอ่ะ
เจ้าป้อ
อืม
เจ้าป้อดังๆเจ้าป้อหยัง
เจ้าป้อเขียงโห้งอ่ะ
เจ้าป้อเขียงห้อง
เออปะโถดังขนาดอะ
เอ๊ะ
เออไป
โอ้เออไปลงไง
เออเราไปถามก่อนเนาะ
ก็เตอหามันอีก
เออนั่นน่ะ โอ้ละเนี่ยเนี่ยเนี่ยละเนี่ยศาลเจ้าป้อเนี่ยฮะโอ้เป็นอยู่ฮะพอดีกว่า
เนี่ยสาเจ้าป้อ
เออเนี่ยเนี่ย
ไปเข้าไปกัน
ไปเข้าไปเลยปะ
ไป ไหว้สาเจ้าป้อ
ไหว้สาเจ้าป้อมีเรื่องมีราวกันอย่างเลน้อย
อันนี้เจ้าป้ออย่างครับ
เจ้าป้อเขียงห้อง
คือประเดี๋ยวเนี่ยป้อผมอะครับมันก็เติงหาเปื้อนมัน จื่อป้อเปื้อนจื่ออย่างเหรอ
ปานแค่ครับ
ปานแค่ครับเจ้าป้อ
อ๋อเป็นว่าก็เติงหาปานแค่
ครับ
ว่ามันอยู่อย่างใดเนี่ยเนาะ
ครับป้อผมบอกว่ามันอยู่ตายไรดีอย่างไรแต่มันตายไปเมินแล้วนะครับขันตั้งประเดี๋ยวตะไดหา
ก็สองปันตะกา
สองปันนอ
แม่น
ขอเจ้าป้อลงอย่างเหรอ
ขอเจ้าป้อลงขอนี่ครับ ผมเข้าหัวมันเป็นมันอยู่อย่างใดสบายดีก่อนยายครับเดี๋ยวเดี๋ยวเงียบๆเนาะ อืมเดี๋ยวเจ้าป้อห้องยานมาอืม
ลง
หัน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 มันลงละลงละ
มาแล้ว
อันนี้แนวปั่นแค่ละ
โอ้มาแล้วมาแล้ว
ละละละ แนวอย่าบ้า
สาธุ โอ้ แม่ละเฮ้ย อันนี้ไผ่เนี่ย
ปั่นแค่โอ้ไอ้ปั่นแค่อันนี้แม่นคิงก่อนเนี่ยเออ
แม่นนะพ่อ
ฮะ
แม่นก่อน
โหมันอย่ามาแค่บัดใจเนี่ยมันซอยมาได้แล้วบอกเพิ่นก่อนมา
เจ้าป้อเจ้าป้อเจ้าป้อ
ฮะฮะ
ป่านแค่แค่นั่นมันสร้อยมันมาได้มันมาเจ๊เตียวแค่
ฮะ อันนี้มันมาใจแค่เนอะมันมาใจเตียวแค่อีคือว่าอย่างอี้นะจะอู้ลูกหลานฟังก่อนซอยมันมาได้เตียวแค่ฮะ
มันมาเจ๊เตียวแค่
เอออันไอ้ปานแค่มาได้มาล่านี่ภายเนี่ยพวกกระเด้กพวกกระเด้กเนี่ย คือไอ้ปานแค่นั่นนะมันมาได้มาเพิ่นมันมันไว้เลยเอาไอ้คำปีมาแทนยา
เอ อผมมาเจ๊เป็นเปื้อนกับคำเป๋
ฮะอันนี้ปัจจ้อยนะเนี่ย
มาใจมันก็
เออ
ป่านแค่นั่นมันไม่ใช่เตียวแค่พระเจ้าพ่อ
แม่เลี้ยวซอยมันมาได้คำว่าแค่เนี่ยเจ้าป้อ
มันก็สร้อยมามาได้ เออ
ฮะโหยเอาขันตั้งคืนมาเนอะเสียเวลาถึงสองพันก่อนนะ
เออเอามาเนอะ
เออเอาคืนมาเนอะเออตาได้ก็
สองปานอ่ะ
บอกเลย อันไม่ใจว่าดีขอเกิงได้ก็
โอ้
เจ้าป้อลงไปแล้ว
เอ
เฮ้อป้อเจ้าขี้จู
อพ่อเจ้าขี้จู